สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ อี Channel ผู้ใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องจุ่ม Stitch กันนะคะ มันมีหลายตัวให้เราเลือกเลยนะคะ มันจะมีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราขอวงกลมก่อนนะคะว่า เนี่ยค่ะ มีตัวทั้งน่ารัก เราจะเอาตัว Stitch ตัวนี้ และก็ตัวนี้ แล้วก็ อุ๊ย แล้วก็ตัวนี้ ก็แค่หวังว่าจะได้มันนะคะ ก็แค่หวังเอาไว้นะคะ วงกับตัวนี้ตัวเค โอเคค่ะเพื่อนๆ มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ หวังว่ามันจะเป็นของที่หนูอยากได้เอาไว้เลยนะคะ ที่หนูวงกลมเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ Let's go นะคะทุกคน ตอนเราจุ่มมาแล้วเราก็ได้ตัวน่ารักตัวนี้นะคะ มันเป็นหน้าปกของกล่องเลยนะคะ มันไม่มีตัว secret เลยนะคะ ได้เพื่อถ้าทุกคนมองแล้วอะค่ะ เดี๋ยวว่าน้องเขามี detail ที่แบบว่าชัดมากเลยอะค่ะ ดูสิคะ น้องน่ารักมากเลย จมูกน้อง โอ้ แล้วกับขาน้องมี detail ที่เข้มข้นสุดๆอะค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลากันแล้วนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามช่องด้วยนะคะ และกับกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ แล้วกับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย